สวัสดีครับผมบ่าวต๊อดซอดปุ้ดนะครับผมมื้อนี้มาพบกับเมนู <coughs> ลาบเป็ดครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะ ลาบเป็ดลาบแล้วสดๆใหม่ๆ แต่ว่าผมสิบ่ลาบดิบนะครับสิลาบเป็นลาบสุกนะครับเพราะว่าบ่ค่อยเป็นคนมักกินดิบเท่าใด ก็เลยเฮ็ดเป็นลาบสุกพี่น้องนี่เลยครับผักแก้มเฮาก็มีใบบักมี่ครับ รสชาตินี่บ่อยากพากเลยครับแบบมันเลยครับแบบ สุดยอดเลยครับเอามาทอดครับพี่น้องกินกับลาบเป็ดเบิ่งดิล่ะ นะ เฮ้ยเข้ากันพอดีครับพี่น้องที่ลืมบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่ โอ้ นี่เลยครับ ข้าวเหนียวครับพี่น้อง บ่อยากพลาดครับ โอ้แบบดีครับพี่น้อง นี่ ครับไป มาบ่บอกหลายใหญ่หางพี่น้องมาลองกินเลยครับ มาลองซิมเลย กินใส่กันนะครับแบบคักเลย เดี๋ยวผมหาหมองว่างเขาไว้บายก่อนโอ้ รู้สึกว่าเอามาเป็นผ้าลาครับกระทุงนี่ เอาว่างใส่นี้เลยครับปีนบับลงนี่บ่ได้กินนะครับเนาะ มา นี่นะครับเฮาสิเฮ็ดจังซี่ ใบมีจังซี่นะครับ เอา เฮาก็ใส่มาจังซี่ จังซี่ นี่ครับ แบบคักพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด ลาบจ้ะ5 โมงเช้า ฮอดบ่าย 2บ่าย 3พี่น้องเอ้ยไปเลยกินแต่ว่าแซ่บแห้งครับ เนี่ย ร่มเย็นๆดีวี ขอบรรยากาศน้ำไห้น้ำนา ไม่มีเท่ากับ พี่น้องเคยกินสาหร่ายป่ะ เนี่ยรสชาติเดียวกันเลย แล้วบางสิปึ๊บ แบบดีครับแบบดี แบบผักพี่น้องเอ้ยแบบครับ ไอ้หูว่ากรอบบ่กรอบฟังเสียงเลยครับ มาเบิ่งคำนี้พี่น้อง มาเบิ่งคำนี้ แบบนี้แบบคัก แบบภาพพี่น้อง มันต่างกันหม่องใดฮู้บ่ครับ อันลาบสุกกับลาบดิบ ลาบสุกมันบ่สุก ลาบดิบมันสุก เอ้า บ่แม่น ลาบสุกมันสุก ลาบดิบมันดิบ มันมีเลือด มันบ่เป็นตากิน มันบ่น่าทาน เว้าง่ายๆครับ อ๋อ เฮ็ดจั่งซี้มันสิน่ากินกว่ากัน ทราบผมว่าไอ้สูตรบ่าวต๊อด แบบนี้ครับพี่น้อง เห็นละ แบบนี้พี่น้องเอ้ย นะ แบบคักพี่น้องเอ้ย แบบดีครับ สุดยอดเลย มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน หนังเป็ดก็กรอบมัน เนื้อเป็ดก็หวาน หอม รสชาติกลมกลืน ผักก็แบบดี ผักรวมเลยครับ มาเบิ่งคำนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งคำนี้เลยครับ ใครบ่เชื่อมาลองเบิ่งเลยสุดพี่น้องเอ้ยครับ แบบนี้ครับ มาลองเบิ่งแล้วครับ จังหวะนี้ เนี่ย นุ่งแบบคักเลยครับ เบิ่งแล้วพี่น้อง คำนี้ใหญ่ เบิ่งแล้วครับ เบิ่งเด้อ เพื่อเอา เดี๋ยวครับ ทั้งหยาบทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะแบบคักนะ แบบดีครับสรุป แบบคักสุดยอด แบบคักแบบเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วครับคำใหญ่ๆเนี่ย คุณนะล่ะพี่น้องเบิ่งล่ะ จังหวะนี้ก็คือสิอิ่มแล้วล่ะครับกินไปกินมามันจะคำใหญ่ๆแฮง แบบนี้พี่น้อง มาเด้อครับมากินนำกัน เป็นที่อิ่มแล้วครับผมก็อยู่
หรือถ้าเขามากินเบียร์เขาเองเขาต้องกิน
ถ้ามักก็พี่น้องเอ้ยถ้ามักก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวต๊อดซอดปุ้ดเพจบ่าวต๊อดซอดปุ้ดนำนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต๊อดซอดปุ้ดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ